สวัสดีครับผมน็อตจากช่อง Not Present ครับในเรื่องมารยาทนะครับก็ทุกคนมีกันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับแต่จะแตกต่างกันที่มีมากหรือมีน้อยเท่านั้นเองวันนี้ครับพี่น็อตจะขออนุญาตทุกคนมาพูดในเรื่องของมารยาทของไรเดอร์ในที่สาธารณะ ซึ่งพี่น็อตเองขอออกตัวอย่างนี้ไว้ก่อนเลยว่าพี่น็อตไม่ได้เป็นคนที่มีมารยาทดี นะครับโอ้โหตัวเองดีอยู่แค่คนเดียวแล้วก็บังอาจมาสอนคนอื่นๆในเรื่องของมารยาทแต่พี่น็อตอยากพูดอย่างนี้ว่าอยากออกมาพูดในเรื่องนี้ด้วยความจริงใจเป็นการเตือนกันแบบพี่แบบน้องกันละกันนะครับ สำหรับเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะพี่น็อตเข้าใจหัวอกคนที่ชอบสูบบุหรี่ดีนะครับว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าการสูบบุหรี่เนี่ยมันเป็นการที่ว่าคลายเครียดนะครับและคนที่สูบบุหรี่ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ไม่ดีนะครับเราไม่ได้ตาหน้าหรือว่าไปพูดแบบนั้นเหมารวมนะครับแต่คนที่สูบบุหรี่ในที่สาธารณะเหมาะสมที่สุดก็คือควรสูบในพื้นที่ที่เขาจัดให้เป็นพื้นที่ของการสูบบุหรี่นะครับแล้วก็สูบเสร็จแล้วนะครับก็ทิ้งก้นบุหรี่ไว้ตรงบริเวณที่เขาจัดไว้ให้มีที่ทิ้งแบบนี้สิครับมันจะเหมาะสมนะครับแต่พี่น็อตก็จะเห็นนะครับหลายคนไรเดอร์หลายคนนะครับชอบสูบบุหรี่ในขณะที่กำลังขี่รถไปส่งงานหรือว่าไปหางาน นะครับก็จะมีการขี่รถไปสูบบุหรี่ไปนะครับแบบนี้เป็นต้นขอพูดแบบนี้ตามตรงจากตัวเองเลยนะครับเพิ่งเจอมาเมื่อไม่กี่วันมานี้ก็คือพี่น็อตเนี่ยก็เปิดชิวหน้าหมวกกันน็อกแล้วก็ขี่รถนะครับตามสเต็ปนะครับแต่วันนั้นนะครับเปิดชิวออกทั้งหมดเลยนะครับทั้งแว่นด้วยนะครับเปิดออกหมดเลยแล้วก็มีไรเดอร์ขี่รถสูบบุหรี่อยู่ด้านหน้าปรากฏว่าขี้บุหรี่ปลิวเข้าตาพี่น็อตนะครับโอ้โหดีนะครับว่ามองเห็นอย่างลางๆก็เลยเอารถชิดซ้าย และก็ดีนะครับว่ามันไม่ได้มีรถอยู่ด้านหน้าหรือว่าเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใดแต่เชื่อไหมครับว่าปัญหาเล็กๆตรงนี้แหละครับมันอาจทำให้คนอื่นๆเกิดอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตได้โดยที่เราไม่ได้ตระหนักคิดถึงเลยว่าเพียงแค่สูบบุหรี่เองไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะครับเราอาจจะไม่ได้ตระหนักไงครับแต่มันอาจเกิดอุบัติเหตุกับคนอื่นๆได้เท่านั้นเองครับที่อยากออกมาเตือนนะครับแล้วก็เรื่องการสูบบุหรี่ในพื้นที่สาธารณะเช่นพื้นที่ห้างหรือว่าร้านอาหารในขณะที่เราจอดรับออเดอร์หรือว่ารองานมันก็จะมีการสูบบุหรี่กัน นะครับแล้วเมื่อสูบบุหรี่แล้วนะครับอันนี้ทางห้างสรรพสินค้าฝากมานะครับทางร้านอาหารฝากมานะครับว่าสูบบุหรี่แล้วนะครับบางครั้งก็มีที่จอดรอนะครับเราก็จอดรอแล้วก็สูบบุหรี่บนรถเราเลย แล้วเราก็ทิ้งก้นบุหรี่ในที่นั้นเลยนะครับพร้อมกันนั้นไม่มีเพียงแต่ก้นบุหรี่อาจจะมีการถ่มน้ำลายลงบนพื้น นะครับมันก็ทำให้เจ้าหน้าที่ในส่วนนั้นที่เขารับผิดชอบเขาก็ต้องมาเก็บมากวาดอยู่ด้วยกันทุกวัน นะครับพอเขามาเก็บมากวาดบ่อยเนี่ยมันทำให้เขามองไรเดอร์ในภาพลักษณ์ที่ไม่ดีว่าเราเป็นคนที่สกปรกกัน นะครับ แล้วก็ต่อไปทางห้างทางร้านอาหารเขาก็จะออกมาจัดกฎระเบียบว่าห้ามไม่ให้ไรเดอร์นะครับที่ไม่มีออเดอร์มาจอดรอรับงาน แบบนี้สิครับมันก็ทำให้ไรเดอร์ส่วนใหญ่นะครับที่เขาไม่ได้สร้างเรื่องที่เป็นสาเหตุแบบนี้ที่เขาไม่ได้เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้นะครับมารับผิดชอบในส่วนนี้ด้วย บางห้างนะครับถ้าไม่มีออเดอร์ไม่ให้เข้ามาหรือบางทีไม่ให้เข้ามาเลยนะครับให้ไปจอดรอที่อื่นให้ไปจอดรอตามข้างถนนแล้วก็วิ่งมาเอาออเดอร์เองนะครับหรืออยากถ้าเข้ามาจอดก็ต้องมาเสียค่าจอดแบบนี้เป็นต้นนะครับมันยิ่งใจร้ายกับเราไปโดยที่เราไม่รู้ตัวว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรบางครั้งเราอาจมองว่าเฮ้ยเขาเขาเหยียดเราหรือเปล่าวะเขารังเกียจไรเดอร์เหรอวะเฮ้ยมึงไม่ให้กูมารับงานเหรอวะเราอาจจะคิดไปแบบนั้นแต่จริงๆเราอาจจะไม่รู้สาเหตุจริงๆว่าอาจจะมีไรเดอร์บางคนไปสูบบุหรี่ไปถ่มน้ำลายทิ้งไว้แต่ก่อนเขาอาจจะเปิดให้จอดรองานได้แต่ตอนนี้เขาห้ามไรเดอร์เข้ามาจอดรองานก็ได้เพราะว่าคุณอาจจะไปทำให้เขาพื้นที่ของเขาสกปรกโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับในส่วนนี้แหละครับมันก็ส่งผลถึงภาพลักษณ์ของไรเดอร์เป็นส่วนใหญ่และก็เรื่องที่สองครับคือเรื่องของการพูดคุยกัน แน่นอนนะครับพี่น็อตก็เป็นคนที่ชอบพูดคุยเวลาเจอไรเดอร์กันก็จะทักทายสารทุกข์สุขดิบกันเป็นไงบ้างครับวันนี้งานดีไหมครับวิ่งงานได้กี่ตัวแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างออกกี่โมงครับอะไรแบบนี้เป็นต้นเป็นธรรมชาติของไรเดอร์กันแต่บางครั้งการพูดคุยกันเราอาจจะไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าเราอาจจะเสียงดังมากเกินไป อันนี้นะครับทางร้านอาหารฝากบอกมานะครับขอความกรุณาจริงๆพี่น็อตก็ว่าอาจจะเป็นเรื่องจริงนะบางทีเราอาจจะพูดคุยกันตะโกนคุยกันโดยที่เราไม่รู้ตัวมันทำให้สร้างความเดือดร้อนรำคาญแก่ผู้อื่นที่เขาไม่ได้อยากฟังเรื่องที่เราจะคุยกัน นะครับในส่วนนี้ฝากถึงพี่น้องไรเดอร์ทุกคนนะครับเวลาที่เราจะพูดคุยกันบางทีเราอาจจะเผลอลืมตัวไปว่าเราอาจจะพูดดังเกินไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับก็ลด volume ลงนิดนึงนะครับในการพูดคุยกันอันนี้ด้วยความหวังดีคนอื่นที่เขามองมาจะได้เป็นภาพลักษณ์ที่ดีกับอาชีพไรเดอร์ของพวกเราด้วยว่าเฮ้ย ไรเดอร์สะอาดเฮ้ยไรเดอร์เขาสุภาพแบบนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องที่สามครับคือเรื่องของวินัยการจราจร วินัยจราจรสะท้อนวินัยชาติอันนี้ใช้ได้ครับคือเรื่องจริงเลยวินัยจราจรพี่น็อตเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ว่าโอ้โหพี่น็อตถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆหรือเปล่าจริงๆแล้วพี่น็อตไม่ได้ถูกต้องตามกฎวินัยจราจร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆบางทีอาจจะมีบ้างนะครับอาจจะมีบ้างนะครับแต่เดี๋ยวนี้รับประกันได้เลยว่าไม่มีแล้วก็เลิกแล้วด้วยแต่ในอดีตเคยเป็นครับคือไม่ว่าจะเป็นการย้อนศรขี่รถฝ่าไฟแดงนะครับหรือว่าอะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่ผิดกฎวินัยจราจรขี่รถขึ้นบนฟุตบาทพี่น็อตอยากออกมาเตือนทุกคนด้วยความหวังดีอย่างนี้นะครับว่าอย่าเอาเงินสามสิบบาท หรือว่าเงินหลักสิบไปแลกกับเงินหลักพันนะครับ เพราะว่าบางครั้งนะครับค่าปรับเนี่ยเป็นพันเลยนะครับ เป็นพันเลยนะครับขี่รถบนฟุตบาทเนี่ยพรบรักษาความสะอาดเนี่ยปรับ ห้าพัน บาทเป็นพันเลยมันแลกกับเงินสามสิบบาทไม่ได้อันนี้เป็นห่วงจริงๆว่าอย่าเลยครับเราอาจจะยอมยูเทิร์นหน่อยเสียค่าน้ำมันเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับดีกว่าเสียค่าปรับและบางครั้งการฝ่าไฟแดงการขี่รถขึ้นบนฟุตบาทนะครับบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นตำรวจหรือไม่เห็นเจ้าหน้าที่เทศกิจ โล่งปลอดภัยแต่ว่ากล้องวงจรปิดมันจับไว้ นะครับอีกไม่กี่อาทิตย์ให้หลังเขาอาจจะส่งใบสั่งนะครับหรือว่าใบค่าปรับต่างๆให้เราไปเสียที่สำนักงานเขตก็ได้แล้วมันคุ้มหรือเปล่าล่ะครับเสียเป็นหลักพันนะครับมาแลกกับเงินค่ารอบที่เป็นหลักสิบแค่นี้ นะครับอันนี้เป็นห่วงจริงๆแล้วก็เรื่องของการขับขี่รถด้วยความปลอดภัยเรื่องของอุบัติเหตุอันนี้เป็นห่วงจริงๆครับพวกเราไม่ใช่เกมนะครับเราไม่ใช่เกมนะว่าขี่ไปแล้วเมื่อตายปุ๊บไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวกระพริบกระพริบเกิดใหม่เหมือนคอนท่าสามสิบตัวแบบนี้ไม่ใช่นะครับเราไม่ได้มีสามสิบชีวิตแบบคอนท่านะ เหมือนในเกมนะครับชีวิตเดียวครับผมตายแล้วจบเลยเรียกว่าเงินสามสิบบาทคิดให้ดีนะครับมาแลกกับชีวิตเราคุ้มไหมที่เราจะฝ่าไฟแดงออกไปบางทีนะครับเคยเป็นไหมครับมองแล้วซ้ายขวาหน้าหรือด้านหลังเฮ้ยโล่งแต่พอออกไปปุ๊บเอ้าเฮ้ยมายังไงวะแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตเรานะครับจะต้องรักตัวกลัวตายเอาไว้พี่น็อตเป็นคนหนึ่งนะครับที่รักตัวกลัวตายมาก บอกเลยนะครับพี่น็อตยังมีลูกที่ต้องเลี้ยงมีครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบอีกมากเพราะฉะนั้น ในตอนนี้นะครับคิดใหม่ไม่เอาแล้วไม่เอาตัวเองไปทำผิดกฎวินัยจราจรซึ่งถ้ามันเกิดอุบัติเหตุมาหรือว่ามาเสียค่าปรับมามันไม่คุ้มมันแลกกันไม่ได้นะครับหลักสิบแลกหลักพันหลักสิบแลกกับชีวิตของเราอันนี้พูดด้วยความจริงใจด้วยความเป็นห่วงจริงๆเป็นพี่เป็นน้องกันเท่านั้นเองนะครับซึ่งเนื้อหาในวิดีโอนี้นะครับพี่น็อตออกมาพูดเนี่ยเป็นเพียงการกระทำของไรเดอร์บางคนหรือบางคนอาจจะไม่รู้ตัวนะครับก็อย่าโกรธพี่น็อตกันนะครับ ซึ่งพี่น็อตออกมาพูดกันด้วยความหวังดีด้วยความจริงใจแบบเป็นพี่เป็นน้องกันเพื่อร่วมอาชีพเดียวกันนะครับด้วยความเคารพทุกคนนะครับจากใจจริงแล้วก็มันอาจจะส่งผลกระทบต่อไรเดอร์ภาพรวมภาพลักษณ์ส่วนใหญ่ที่เขาไม่ได้เป็นกันแบบนี้ซึ่งเราอาจจะไปมีมุมมองว่าเฮ้ยไอห้างเนี้ยมันเหยียดไรเดอร์ไอห้างเนี้ยมันไม่ชอบเราแต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องของความสะอาดสมัยก่อนๆเขาอาจจะให้เราจอดได้แต่ในณปัจจุบันเขาอาจจะไม่ให้เราจอดแล้วเพราะว่าในอดีตอาจมีไรเดอร์บางคนเคยไปทำเรื่องที่ไม่ดีเอาไว้เช่นไปทำให้เขาสกปรกไปถมน้ำลายไปทิ้งขยะนะครับมันทำให้เจ้าหน้าที่ในส่วนนั้นที่เขารับผิดชอบเรื่องความสะอาดได้รับผลกระทบเขาเลยเป็นแบบนี้ไปจัดที่จอดให้กับไรเดอร์ให้ไปอยู่ไกลๆพอเรามีออเดอร์เราก็เดินไกลเลยดิครับ ใช่ไหมครับและคนอื่นที่เขาไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ต้องมาซวยด้วยไรเดอร์คนอื่นๆมาซวยด้วยมารับกรรมด้วยในส่วนนี้พี่น็อตอยากอธิบายแบบนี้ทุกคนพอเข้าใจหรือเปล่านะครับจะต้องไม่ต้องอธิบายเพิ่มแล้วนะ นะครับวันนี้พี่น็อตออกมาพูดในเรื่องนี้เป็นเรื่องของความหวังดีแล้วก็ความจริงใจจริงๆไม่ว่าไม่ใช่ว่าตัวเองดีที่สุดไม่ใช่ว่าตัวเองโอ้โหกูเป็นเทพเจ้ากูสั่งสอนทุกคนได้ไม่ใช่นะครับแต่อยากจะให้ทุกคนรักษาภาพลักษณ์ที่ดีของไรเดอร์ ต่อไปนะครับถ้าเราทำตัวอย่างนี้กันอยู่เละเทะแบบนี้นะครับมันอาจจะส่งผลต่อออเดอร์นะครับเขาเห็นว่าเราเป็นคนสกปรกไม่อยากสั่งอาหารผ่านแอป Delivery ไม่ชอบไรเดอร์ขี่รถหวาดเสียวเขาอาจจะไม่อุดหนุนเรานะครับไม่เป็นลูกค้าเราในอนาคตได้นะครับวันนี้พี่น็อตออกมาพูดกันด้วยความหวังดีจริงๆนะครับอย่าเข้าใจผิดพี่น็อตอย่าโกรธพี่น็อตในเรื่องนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยความจริงใจนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนมากครับที่ให้ความร่วมมือนะครับสวัสดีครับ